กราบสวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกท่านทุกท่านกันด้วยเลยนะ ครับผมจะต้องเปิดเช็คก่อนนะ <laughs> วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Minecraft ปลอมกันนะ เพราะว่าทำไมทำไม ถึงบอกว่ามาเล่น Minecraft ปลอมก็เพราะผมมันไม่มี Minecraft แท้นะผมมีก็เถอะแต่มันเล่น map กันไม่ได้นะเพราะว่า มันต้องเล่น map มันต้องเล่น map คนที่ปล่อยเน็ตเท่านั้นนะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ
ก็คนที่มันปล่อยเน็ตมันโหด กูไม่รอแล้ว
เดี๋ยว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 กูยังไม่ตัดไม้เลยนะเว้ย
ตัดแม่งก่อนเพื่อนเลยครับ ขอโทษทีครับที่พูดคำหยาบ
ตัดก็ตัดสิครับ ผมหาของไว้กับคุณอยู่แล้วครับ
พูดอย่างนี้เหรอมึงซ่า มาดิพ่อ
ก็มาเลยครับ มาเดี๋ยวครับ
มึงซ่าเหรอวะ มึงซ่านักวะ
เฮ้ยกูเปิด monster ไอ้สัสกูตีกูโคตรเจ็บเลยไอ้สัส
ก็กูเป็นหมัดไฟเนาะ มึงลองเนี่ย
กูหมายถึงมันกูเปิด monster กูยังไม่มีหาเลยเฮีย
ก็มึง อยากลองกับกูเอง
มึงต้องรู้ความเจ็บปวดที่กูโดน มึงตีกูสองนัด
โอ้โห เข้า เข้าทีละเครื่องเลยสัส
ก็ใช่มึงตีกูมันเจ็บอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
โอ้โหหมัดกูเข็ดกวายสัตว์ หมัดมึงกาก
ก็มาดิครับผมไม่ได้กลัวครับ
อ้าว ไอ้นี่หาเรื่องเจ็บตัว โอ้โห กูไม่น่าด่ามันเลยสัตว์ ด่าแล้วกูหิวเลย
ฮ่าเว้ยอยู่เหมือนกันเลยสัส
ดังนั้นได้ชีวิตเปลี่ยนของมึงแล้วนะ ไอ้มิวซิกเวลีฮัม
เพราะว่ามันอาหารมันลดง่ายเกินไปว่ะ ว้าว โอ้โห ตื้อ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 
ผมไม่ได้ขุดลงไปครับ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ
ผมมาแอบเอาตรงนี้ก็ได้ ผมเก่งนะครับ ผมไม่ได้โง่เหมือนมัน มันชื่อว่ามิวสิก หำน้อย เป็นไงชื่อของมึงเทพป่ะ ลงมาสิสัตว์ มึงจะว่าทำไมดาบหินเลย
บ้านตัวเนี่ยตรงนี้บ้านตัว ขยายบ้านแป๊บนึงอะ
ไหนบ้านตู่อะ ไหนบ้านลุงตู่อะ ลุงตู่ที่เขามาซื้อไข่มันเจ้า
อ้าว โอ้ยใหญ่พวกมึงทำเพี้ยอะไรอยู่เนี่ย กูจามแบบดิจิตอลมาก
แล้วมึงทำอะไร
ทำอะไรอะไรก็ได้กูไม่ได้ครับจังใจจังหวะนี้ครับผมเจออาหารแล้ว
มึงไม่ได้ขอตังกูแล้วมึงขอตังใคร
จังหวะนี้ผมเจออาหารแล้วครับกูมีแค่ชิ้นเดียวครับ
ไอ้หนูกูขออาหารหน่อยดิ กูจะแตกแล้ว
ปึ๊บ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  ก็อย่าพยายามวิ่งแล้วกันนะ ก็แค่อย่าพยายามวิ่งก็พอนะ
ตอนนี้ผมกลายเป็นซอมบี้แล้วครับ
แล้วนี่เราก็แค่อย่าพยายามวิ่งกันแล้วกันนะทุกคน
แต่ผมวิ่ง
โอเคผมว่าผมไม่ไหวแล้วทุกคน ผมต้องทำตัว
แต่ผมไม่ไหวของมันนะครับ
ขึ้นมาใหม่แหละ
ผมลดสามหมูอะหลอดอาหารแล้ว
ไอ้เนี่ยผมโยกกดเข้ามาแล้วมันก็จะชอบเด้งขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ตอนนี้ผมก็รอชีวิตเปลี่ยนตายครับ
เร็วๆฉันฉันหิวฉันหิวฉันหิว
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะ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  <laughs> ทำไมทำไมเมื่อกี้มึงมีนับหนึ่งสองสามอ่ะ ทำไมมึงมีนับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามแปลว่า กูหมดไปสี่หลอดอาหารแล้วไอ้สัตว์
โอ้ย
แม่จ๋า หาอะไรให้ลูกกินเลย ลูกอยากกิน
ได้อาหารแล้วเว้ย งำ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 
ลูกอยากกินกะเพรากรอบ
เจอเจอตัวหนึ่งแล้วเจออีกตัวหนึ่งแล้วเจออีกตัวหนึ่งแล้ว
ฉันไม่ได้กินอะไรเลย
กูเจอกูเจออีกตัว โอ้ยมันตอมหูผมตลอดเลยเนี่ย ทำไมตอนกูไม่อัดคลิปแล้วทำไมมันไม่ตอบว่าตอนกูตัดคลิปชอบตอมอย่างเลยเนี่ย อื
ใครก็ได้กูขออาหารหน่อย
ม พอยัง ใครใครโง่กระโดดกูก็ถือว่าโง่จริงๆฮ่ามึงหนีกูไม่รอดแล้ว
ไอ้มิวกูขออาหารหน่อยดิ
กูไม่มีเสร็จ
โอ้โห มึงอยากให้ของกูตกเหรอไอ้สัส
<laughs> ใช่ ฮึบฮึบ ฮึบ มันหายไปไหนแล้วแกะบัก แกมึงมาดิ กูได้ฆ่าแต่แกไอ้พวกแม่งได้เงินเยอะกว่ากูแล้วเด้
ฮะกูพูดว่าอะไรนะ
เงินน่ะ มึงตีแกดิกูได้แกะครบละ
แต่กูต้องการอาหารน่ะ
ตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อกูมีแค่สามอะกูยังไม่ว่าอะไรเลยนะฮะอ่ะหลอดอาหารเนี่ย
หลอดอาหารกูลดสี่ละ มึงจะเถียงอะไรกูเนี่ย
ฮึบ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 ต้องหา
มึงจะทำให้คลิปไอ้นี่มันไม่ลง
ฮะกินละ ผมอาจจะมีเกียร์การแค้นนอกจาก minecraft นะทุกคนเพราะผมก็กลัวท่านผู้ชมเบื่อนะครับผม
ไม่ต้องอัดหรอกอัดทำไมครับเอารถ
ไม่เว้ย เพื่อท่านผู้ชมเบื่อ อู้เสือ
มึงพูดแบบบักเนี่ยแบบนี้ทั้งวันเลย
ฮึบ ฮึบ
แล้วกูถามแม่เป็นอย่างมึงต้องบอกคือบักเนี่ยนะ
ก็นั่นนะ แล้วไงอะครับฝากไปติดตามช่อง เอ เค ดับเบิลยู อี ด้วยนะครับผมเป็นช่องเพื่อนผมเองนะ ถึงแม้มัน
ว่าแต่แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ถึงแม้มันจะไม่ค่อยได้เราคลิปเถอะ
แต่กู
กูเจอ Enderman กับ Skele โฟกอยู่ใกล้ๆมึงนะ ทำข้างหน้ามึงอะมี Enderman กับ Skele อยู่
ไม่มี
มึงลองดูดิดิดิ เออทำตรงนั้นแหละ
ไอเด็กกระโปรง
มึงตายมึงยังว่ากูด้วย มึงใส่เองนะเว้ย
พูดแบบนี้กูรู้เลย ไอสัตว์หลอกกู
เมื่อกี้ Enderman มันมาไปไหนแล้วไม่รู้ไหมมึงลองเข้าไปลึกๆดูดิ
อืมสเกลเต็มหน้ากูเลย
<laughs> เต็มหน้ากูเลย เต็มหน้ากูเลย Skele เมื่อกี้ เมื่อกี้ Skele เต็มหน้ากูเลย เมื่อกี้ Skele เต็มหน้าเลยฟุก
ใช่ เอากูก็ต้องสู้วะ สู้เพื่อประชาชน
เพื่อสู้ไม่เพื่อประชาชน <laughs> มา เฮ้ยอย่านะเบล นะ Enderman อ่ะมีเห็นไหมตัวดำๆตรงนั้นน่ะ เห็นไหม มึงลองไปดูดิ มึงถูกมึงถูกตายแล้วนะ แค่เนี้ยแค่นี้เฮ้ยมันใกล้ครับแล้วฟุกกดออกแบบกดไปก่อนกูมีเตียงนอนแล้ว
ไม่ถ้ากูไม่ได้อาหารกูไม่ออก
กูนอนก่อนนอน save ก่อนเผื่อกูตาย
มึงนอนเลย
มึงก็กดออกไปจากเซิร์ฟกูก่อนแล้วมึงก็
มึงโปรอาหารให้กูได้ไหมกูไม่ดี
ไม่กดออกไป ออกไป
ไม่ออก
ออกไป
ออกก็ได้
โอเค โอเคโอเคแล้วทุกคน กี่นาทีแล้วอะ เก้านาทีแล้วทุกคน
เช้ายัง
เช้าแล้วเช้าแล้วกดเข้ามาได้เลย โอ้กระตุกเออคือ เมื่อกี้กูเห็นแกะอยู่แถวๆเนี้ย
ฆ่าเลย
มึงก็เอาสิกูมีเตียงแล้ว มึงอย่าขโมยเตียงกูนะเว้ยทุบปั๊บ ทุบเก็บแป๊บ ชอบไปนะทุกคนผมมีหินตั้งเยอะแล้วทำไมกูไม่ทำ pickaxe หิน งงกับตัวเองมากเลยทุกคน นั่นนะ โอเค
มึงว่าโปรอาหารให้กูแน่นะ
ไม่เว้ยต้องหาเว้ยต้องหาเว้ยว้าย
ถ้ากูตายกูด่ามึงนะ
เออเออจบ
แล้วกูจะไม่กดติดตามช่องมึงให้นะ
อู้จบเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูพามึงไปเล่นนอกรอบเอาเอาหาเอาหาแล้วให้นะ ฮะ ทอสเหลือเยอะอยู่นะ ทอสเหลือโคตรน้อยเลยสัตว์กุดโคแป๊บกุดโคแป๊บ เดี๋ยวบอกว่าถอดเดียววะ ตอนนี้เลเวลมึงเท่าไหร่แล้ว
หนึ่ง
กูเลเวลสอง
ก็มึงล่าอาหารไง
สัก skill ไอ้สัตว์ คนเดียวไม่ได้หรอกนะ skill อะ
แล้วมึงล่าหรือยังค่ะกูเด้อ มึงรู้เลยว่าอะไร ไอสัตว์กูจะแตก
โอ้ยพวกกูเจอเหล็กว่ะ
ขอหน่อยดิ
ไม่ไม่แป๊บนึงขอคู่ดูก่อนว่ามันมีกี่อันแป๊บนึง
ไอ้ขี้
นะขอดูดูมีสอง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออแบ่งคนละอันแบ่งคนแบ่งคนละอัน เยอะอยู่ใช่ไหม มึงได้เหล็กกี่อัน
สามพัน
กูได้เหล็กสองอัน มึงคิดเอาว่ามึงจะครับ อะไร
อุ้ยเราคงขึ้นไปก็ได้
โอเค
ย่าไปไหน ไปบ้านยายตา
เลเวลกูจะเลเวลสามอย่างแล้วได้พวก ฟุกคุง
นิวคุง เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเล่นนอกรอบแล้วเนาะ
โอ้แม่แม่เราก็ไปหาอาหารเนี่ยไปหาอาหารให้เยอะๆเลย
ดูว่าจะว่าพวกผมโกงนะครับพวกผมไม่ได้โกงนะครับ พวกผมต้องไปเล่นนอกรอบจริงนะครับ แต่พวกผมจะไม่อัดคลิปนะครับ
เพราะขี้เกียจ <laughs> เพราะว่าขี้เกียจ <laughs>
ไม่ได้ไม่ใช่ขี้เกียจครับแต่พวกผมจะไปเล่นนอกรอบหาอาหารเฉยๆครับ แล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่
เดี๋ยวกูว่านะผู้ชมครูคิดว่าจริงเหรอวะ กูได้ยินเสียงสเกลอยู่แถวๆนี้แล้วมันอยู่ไหนวะ อยู่บนหัวกูปะเนี่ย กูถ่ายไปเยอะๆเลยแล้วกันนะทุกคน เกมทีละ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าไปเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
ไม่ต้องมานะครับ